คือเก่าครับ กาแฟ <laughs> เห็นบ่ครับ บักเฟือง ดกคักครับปีนี้ ดกคักครับ ส่วนมากคนบ่ได้กินดอก มีแต่กระแต สามสี่ตัวอยู่นี่ครับ กินแล้วก็เนี่ย กินได้ครึ่งหนึ่งก็มี กินน้อยน้อยหนึ่ง กัด แล้วก็ทิ่มลงมา จังว่าล่ะคนบ่ค่อยคนบ่ค่อยกินก็เลยให้ เขากินซะ นี่ก็บักฮุ่งครับ เริ่ม เห็นบ่ครับ บักฮุ่งใกล้สิได้กินแล้วครับ รู้สึกว่าสิออก เป็นตาดกอยู่ดอกหลาย หลายหน่วยอยู่ที่เห็นเห็นนี่ห้าหกหน่วยล่ะ สิหน่วยใหญ่ส่ำใดน้อบัดนี้ ท่าลุ้นเบิ่ง <laughs> ฟืน ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อครับฟืนอยู่ทางหลัง เอาไปเฮ็ดเผาถ่านก็ได้ ไม้ฟืนก็ได้ ฝนตกครับ หมดคืนเมื่อคืนก็หมดคืน ร่องรอย ดินยังเปียกๆอยู่เลยครับ คืนก็ตก แต่ว่าบ่แรงดอก แต่ว่ามาเรื่อยๆครับ พู้นงัวเห็นบ่ครับ สามตัวไกลครับ อยู่ไกลแท้ เดี๋ยว ซูม เห็น ก็บ่มีหยังหลายครับ มารายงานตัวคือเก่า กินกาแฟดำ แล้วก็ย่างมาเล่นหน้าบ้านครับ ธรรมชาติเนาะครับเนาะ หน้าฝนมันก็สิร่มรื่นแหน่ ต้นไม้ก็เขียว หญ้าก็รก <laughs> เต็มเลยหญ้ารกข้างทาง ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ อย่าลืมมีปฏิสัมพันธ์เด้อครับ คอยสนับสนุนกันไป ทั้งผู้เก่าทั้งผู้ใหม่ ให้ปังๆเด้อครับ ผู้ใหม่ก็ให้ผ่านไวๆครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบาย กาแฟดำครับ <laughs>